เอาคุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ก็ฉลองกันแหละคืนลอยกระทงบางคนก็ไปดื่มก็ไปกินแต่ว่าเมาแล้วขับอุ้ยเกือบจะสยองแล้วแต่ฟังข่าวนี้ก็ขนลุกเบาๆเพราะอะไรรู้ไหมเบนซ์จอดอยู่แท็กซี่จอดอยู่ตรงด่านตรวจนะ
ครับ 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 อือฮึ ครับ เขารอเข้าด่านกันอยู่นะฮะ
ชะลอชะลอชะลอรถเก๋งคันหนึ่งมาปึ้ง
โอ้
ปึ้งชนตรงด่านตรวจเลยคุณผู้ชม
ครับ
อุ้ยสยองสิเพราะว่าอยู่ตรงด่านตรวจก็ต้องเจอตรวจแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสภาพนะเห็นไหมท้ายรถแท็กซี่กันชนท้ายหลุดออกมาแบบนี้นี่เกือบเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้นะคะตรงหน้าห้างตรงโลตัสบางเขนนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นถนนสี่เลนแล้วตำรวจอ่ะกองบังคับการตำรวจจราจรตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่โอ้โหดูหน้าแท็กซี่
ครับ อืม เมื่อคืนเขาก็ต้องตั้งจุดไว้นะ เพราะว่าเป็นคืนลอยกระทงฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จุดตรวจแอลกอฮอล์ จุดตรวจความปลอดภัยนะฮะ
เออแล้วรถที่ชนกันสามคันนะคันแรกเป็นเบนซ์คันนี้ท้ายก็ยู่ลงไปอะค่ะส่วนคันที่สองนี่ทั้งหน้าทั้งท้ายเลยคันกลางนี่จะหนักหน่อยนะคะ
ครับ
แท็กซี่สีส้มคันที่คุณผู้ชมเห็นนี่นี่นี่คันนี้ไปพุ่งชนท้ายรถเบนซ์แล้วท้ายรถแท็กซี่เนี่ยถูกรถโตโยต้าสีน้ำเงิน
ครับ
พุ่งมาชนนะคะ
นี่คันนี้นะฮะ
นี่นี่นี่คันนี้อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ
ครับ
คนขับรถแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าผมอะนะขับรถแล้วก็รับผู้โดยสารมาตามปกติเลยลงอุโมงค์วงเวียนบางเขนมากำลังจะชะลอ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 เข้าด่านตบปั้ง
โอ้โห
ชนท้าย
เออ
แล้วรถเขาก็ต้องกระเด้งกระเด็นพุ่งไปข้างหน้าค่ะเบนซ์จอดอยู่ข้างหน้าก็โดนด้วย
เออ ครับ พวกผมเนี่ยรอเข้าด่านอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับอืม
เออ นี่แหละคนขับเก๋งคันต้นเหตุอะที่เป็นคนมาชนก่อนนี่คือนายวิเชียรชุมภูโรนะคะเขาจริงๆอะมีอาชีพขับวินนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกอ่าไหนเป่าหน่อยเป่าหน่อยคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าไงอ่ะลองดูค่ะ
ครับ ขึ้นไหม
ปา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 โอเค อ่ะนะ เออ สองร้อยสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์สูง
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าแดงแล้วตีดตีดตีดแบบนี้แสดงว่า
ไม่ต้องสืบเกินค่ะ
<laughs> เกินอัตราเต็มคาราเบลฮะ
เลขที่ออกสองศูนย์สองอุ้ยมันเกินไปเยอะเลยนะคะตำรวจก็คุมตัวนายวิเชียรเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับ ครับ